สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโครเชต์ โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ค่ะ วันนี้มีสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทำอะไรแล้วเรามีความสุข ก็ขอให้เพื่อนๆทำเถอะค่ะ เพราะว่าความสุขคือพลังงานสำคัญที่ทำให้หัวใจเราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะรับมือ แล้วก็ต่อสู้ได้กับทุกๆปัญหานะคะ วันนี้ขอพาเพื่อนๆ <laughs> มาทำแขนเสื้อต่อนะคะ เราทำตัวเสื้อได้แล้วนะ ทั้งหน้าและหลังค่ะ เพราะว่าการทำไอริสเนี่ยมันเป็นความสุขของพวกเรานะคะ เราจะรู้ใจกัน อ้าว มาเลยค่ะ เราได้แขนเสื้อแล้วนะคะ <laughs> แต่อันเนี้ยฝนทิพย์ใช้ กระดาษ หนังสือพิมพ์นะคะ <laughs> ก็กระดาษอะไรก็ได้ค่ะ กระดาษสร้างแบบกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะ ที่เรามีนะคะ นี่ค่ะ ก็วาง pattern เอาไว้แล้ว pattern เอ่อ เอ่อ วาง motif เอาไว้แล้ว motif เนี่ยก็วางตามใจของเรานะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำว่า เอ่อ จะถักตาข่ายยังไงนะคะ ก่อนอื่น เสื้อตัวนี้ต้องการเข้าแขนแบบที่แบบเสื้อตัดเรานะคะ แบบมีตะเข็บ ตะเข็บตรงหัวแขน ตะเข็บตรงใต้ท้องแขนนะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยการ ถักโซ่นะคะ ถักโซ่ล้อมรอบนี้เลยค่ะ ล้อมรอบตัวแขนนะ เดี๋ยวสักครู่ ก่อนที่เราจะทำตะข่ายนะคะ ให้เราถัก เอ่อ ถักโซ่ค่ะ ยึดตรึงเอาไว้นะ เริ่มต้นจากมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ วิธีนี้ฝนทิพย์ก็เพิ่งจะลองครั้งแรกเนี่ยค่ะ ก็เราก็ลองไปพร้อมๆกันนะ ว่าผลงานชิ้นนี้ออกมาแล้ว เอ่อ จะสวยไหม เพราะว่าปกติแล้วจะไม่ได้ทำแบบมีตะเข็บนะคะ แต่ตัวนี้อยากลองของใหม่ดู ก็ไม่ใหม่แล้วค่ะ <laughs> มันก็เป็นวิธีทั่วๆไปที่เขาบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นตัวแรกที่ฝนทิพย์จะลองดูนะคะ ให้เรา ถักโดยที่ใช้โซ่ยึดไว้เป็นให้รอบเหมือนกับว่าตีกรอบเอาไว้อะค่ะ นี่ค่ะ ยึดเอาไว้แบบนี้เลยตรงชาย ตรงปลายแขนเสื้อนะคะนี้ ตรงนี้ก็โซ่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ดูตามความเหมาะสมเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทำการ เอ่อ ทำเหมือนกับว่าทำกรอบแขนนะคะ ตกขอบไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ขอขยับ นี่ค่ะ นี่คือช่วงปลายแขนนะคะ อุ้ย ก็ให้เราหมุนไปตาม ตามที่เราถนัดนะคะ ขยับ เอ่อ แผ่นโฟมแม่แบบของเราไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะดูตามแนว แพทเทิร์นกระดาษเรานะคะ ว่ามันไปทางไหนทางไหน ตรงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นเส้นตรงไปเลยค่ะ ตรงตามรอยขอบกระดาษนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นถ้าเรา ถักกรอบมันเสร็จแล้วนะ อันนี้เรากำลังจะถักกรอบนะคะ โค ล้อมรอบนี้นะคะ อันนี้คือปลายแขน แล้วก็เส้นนี้คือใต้ท้องแขน แล้วก็ถัก ถักวนมานี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะถักวนไปถึงหัวแขนอีกครั้งหนึ่ง วนมารอบมาตรงหัวแขนนี่นะคะ หัวแขนเสร็จก็มาท้องแขนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มามาจบตรงนี้ ตรงที่จุดเริ่มต้นเรา แล้วหลังจากนั้นมาก็ให้เราอะ ถักตาข่ายเพื่อยึดโยงดอกไม้ของเรานี่ให้ติดกัน พอเสร็จจากแขนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนทิพย์จะพาเข้าแขนกับตัวเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรารอ <laughs> เราก็ถักแขนไปพร้อมๆกันนะคะ